วันนี้เราจะไปกินเกี๊ยวซ่าร้านดังของจังหวัดโทจิกิกันค่ะ อันนี้จะเป็นยากิเกี๊ยวซ่านะคะ ก็คือเป็นเกี๊ยวซ่าย่าง แล้วก็จะมีเป็นแบบมิสึเกี๊ยวซ่านะ ก็คือจะเป็นแบบน้ำซุปอย่างนี้ อืม อืม อร่อยมาก อร่อยอ่ะ อืมอร่อยมาก เรากำลังจะเดินไปร้านเกี๊ยวซ่าร้านที่สองนะคะทุกคน เยอะเธอมันน่ากลัวมาก คนไทยเขาไม่ได้เอาผักชีมาราดหน้าอย่างนี้นะ ทุกคนดูความแบบผักชีราดบนเกี๊ยวซ่าสิ Nuchimaru สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเราอีกแล้ว ตอนนี้เรายังอยู่ที่ญี่ปุ่นกันอยู่นะคะ ก็ยังอยู่ ก็ยังอยู่ที่จังหวัดโทจิกิเหมือนเดิม วันนี้เราจะไปกินเกี๊ยวซ่าร้านดังของจังหวัดโทจิกิกันค่ะ ก็จะลองพาไปดูสักสองร้านนะคะ ซึ่งสองร้านที่จะพาไปเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ นิยมมากๆสำหรับคนที่อยู่โทจิกินะคะ ซึ่งก็ถือว่าดังในระดับหนึ่งเลยล่ะสำหรับร้านเกี๊ยวซ่าร้านนี้นะคะ ต้องบอกว่าโทจิกิเนี่ยเขาเขาในในส่วนของเกี๊ยวซ่าเนี่ยก็เป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดโทจิกิด้วยเหมือนกันนะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเคยมาโทจิกิก่อนแล้วใช่ไหมคะ ก็ไปกินเกี๊ยวซ่าแล้วแบบอร่อยมากทุกคน วันนี้ก็เลยจะพาไปดูสองร้านดังของจังหวัดโทจิกิกันค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเกี๊ยวซ่ากันค่ะ เรามาถึงกันแล้วค่ะทุกคน ชื่อร้านเกี๊ยวซ่า utsunomiya มินมินค่ะ ชื่อน่ารักมากเลยอะ ตอนตอนนี้เราอยู่ที่เมือง utsunomiya นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเมนูข้างในกันว่า เป็นยังไง ไปกันเลย อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะ ที่ร้านจะเป็นเมนูเกี๊ยวซ่าทั้งหมดนะทุกคน ก็ ที่เราสั่งไปก็จะเป็นมิตสึเกี๊ยวซ่ากับยากิเกี๊ยวซ่านะคะ เป็นเซตแบบ รวมมีข้าวด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสั่งอะไรไปนะ มุสุซึนุเกะเราซื้ออ๋อ แล้วก็สั่งข้าวนะจ๊ะ ทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วทุกคน พอไหม เอาใหม่ก็ได้ ทำใหม่ก็ได้ เดี๋ยวมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ อันนี้ก็ใส่เป็นน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำส้มสายชู แล้วก็อันนี้จะเป็นลาย เนี่ย ใส่ตามความชอบได้เลยนะคะ โอเค เรียบร้อย สำหรับใครที่ทานแล้ว แล้วก็รู้สึกชอบเกี๊ยวซ่าของที่นี่ก็สามารถซื้อเป็นของฝากกลับไปได้นะคะทุกคน สำหรับ ราคาก็จะอยู่ตามนี้เลย สิบสอง ชิ้น หกร้อย เยน แล้วก็ สิบห้า ชิ้น เอ่อ สามสิบ ชิ้น หนึ่งพันห้าร้อย เยน สามพัน ชิ้น ราคาตามนี้เลยทุกคน แต่ต้องบอกว่า เกี๊ยวซ่าของเรามาแล้วนะ นี่ ว้าว น่ากินมาก อันนี้จะเป็นยากิเกี๊ยวซ่านะคะ ก็คือเป็นเกี๊ยวซ่าย่าง อันนี้จะเป็นซุยเกี๊ยวซ่านะคะ ก็คือจะเป็นเกี๊ยวซ่า แล้วก็มาพร้อมกับน้ำซุปแบบแบบนี้เลย ก็จะทานได้ทั้งสองแบบ อันนี้จะเป็นสำหรับสองคนนะคะ ราคาที่เราสั่งมาก็คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เยนค่ะ แล้วก็ในเซ็ตก็จะมีข้าวมาให้ด้วย เกี๊ยวซ่าชิ้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้ม อืม อืม อร่อยมาก อืม อร่อยอ่ะ อร่อยมาก เกี๊ยวซ่าฉ่ำมากทุกคน ด้านในจะเป็นผักใช่ไหมคะ แล้วก็มีเนื้อ แล้วมันจะมันจะมีความเผ็ดนิดนึง แล้วมันเข้ากันมากๆ พอกินกับน้ำจิ้มแล้วก็คือแบบเข้ากันเลย อืม อืม ตัวยกให้หน่อย อร่อยมาก อร่อยที่สุดที่เคยกินมาเลยอ่ะ อืม อืม เดี๋ยวเราจะกินซุยเกี๊ยวซ่าก่อนนะ อุ้ย いいですか？จืดเลยอุ้ยนุ่มมาก เดี๋ยวให้ดูไส้ข้างในก่อน นี่ทุกคน ฉ่ำๆอย่างนี้เลย อันนี้มันก็จะให้อารมณ์แบบเหมือนกินเกี๊ยวน้ำบ้านเราพูดพี่จังมีช้อนไหมอ่ะ อืม อืม เปิดจืดๆนิดนึง ต้องจิ้มกับตัวอะไรอยู่ กับซอสอร่อย แต่มันจะให้ความแบบสดชื่น กินอิ่มแล้วนะทุกคนโหยอร่อยมาก แบบพูดไม่ถูกอ่ะ คือเอาจริงๆ คืออร่อยที่สุดในบรรดาที่เคยกินเกี๊ยวซ่ามาเลยค่ะ ประทับใจ อาจจะมีมาซ้ำอีกรอบก่อนกลับ เรากำลังจะเดินไปร้านเกี๊ยวซ่าร้านที่สองนะคะทุกคน ก็จะอยู่ใกล้ๆโรงแรมที่เราพักนิดนึง วันนี้หนาวแอบหนาวนิดนึง เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวขึ้นจากที่อาทิตย์ก่อนเนี่ย อากาศเริ่มอุ่นขึ้นนิดนึงเนาะ แต่ว่าก็กลับมาเย็นเหมือนเดิม อันนี้เป็นร้านที่เราจะมากินที่นี่นะคะ utsunomiya เกี๊ยวซ่าไก่ ตรงนี้มีร้านดีมากเลยอะทุกคน แต่ว่าคนก็เยอะมากๆเลยข้างใน ร้านนี้มีอาหารหลากหลายมาก มีเฝอด้วยนะทุกคน <laughs> มีเออกาแฟ coffee คาเฟ่ต่างๆก็มีนะ แล้วคนเยอะมาก อันนี้ต้องยืนรอคิวอยู่ตรงนี้นะคะโซเดี๋ยวให้ดูวิธีการเขาทำ <laughs> こんにちは。写真大丈夫ですか？あ、だい。 <laughs> オーケー。わあ、ちょっと。わあ、ありがとうございます。ทุกคนจะบอกว่าที่เนี่ยเขามีเป็นเมนูผักชีเกี๊ยวซ่า ซึ่งมันจะเป็นเกี๊ยวซ่าข้างข้างล่างใช่ป่ะคะ แล้วข้างบนเขาก็จะโรยด้วยผักชีมา เราอยากกินอันเนี้ยแหละ เรามาลองกินดูว่าจะเป็นยังไง มันแปลกดี แต่เขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นอ่ะผักชีดังอยู่นะทุกคน ดังในระดับหนึ่งเลยอ่ะ ก็ตกใจอยู่ว่าคนญี่ปุ่นเขารู้จักผักชีกันด้วยเหรอ นี่ก็คือแบบเมนูเขาน่ารักมากเลยเนาะเขาแบบ
ね。
เออ
มีฟอร์ด้วย
นอก เออใช่ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเป็นพวกแบบอาหารเฝอเวียดนามอะไรอย่างงี้ก็มีด้วยนะ มีเมนูหลากหลายมากๆเลยอะแล้วไม่แปลกใจอ่ะทำไมคนร้านเขาคนเยอะมากๆอ่ะอาซึ
はい、ありがとうござい
อันนี้เป็นออเดิร์ฟของทางร้านนะคะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของทางญี่ปุ่นอยู่แล้วนะ แล้วก็ออเดิร์ฟของที่เนี่ยสามารถเลือกได้นะคะ ทุกคนว่าอยากทานเป็นแบบไหน แต่เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายให้ดูแบบเสียดายมาก เราเลือกมาเป็นนามะแฮมนะคะ แล้วก็อันนี้อะไร beef อะไรสักอย่าง
これは犬は
เออเป็นเนื้อ โอเค
はい。
ありがとうはいありがとうございますแล้วก็เราสั่งเป็น orange juice มานะคะ อันนี้แก้วใหญ่มากเลย
ね、多い、大きいね。
ให้ทุกคนดูเมนูนะคะ เมนูที่นี่จะมีเป็นแบบเหมือนแกะย่าง แล้วก็เป็นเมนูย่างๆ ปิ้งๆย่างๆด้วยนะ แล้วก็มีเยอะมากๆเลยค่ะ เมนูส่วนใหญ่จะเป็นภาษาภาษาญี่ปุ่นด้วยนะทุกคน แต่อาจจะแบบไม่มีภาษาอังกฤษ ก็จำๆเอามาแล้วก็แบบมาสั่งกันก็ได้ ในลิ้นชักก็จะมีเป็นพวกช้อนตะเกียบ แล้วก็เป็นพวกแบบผ้าซับนะคะ แล้วก็มีทิชชู่แล้วก็จาน น่ารัก
アイディアがいいね。
โอ้เราจะกินเมนูออเดิร์ฟของทางร้านนะคะ จะเป็นหน่อข้างล่างสีเหลืองๆ ตรงเนี้ยก็คือจะเป็นหน่อไม้ แล้วก็ข้างบนก็คือจะเป็นน้ำมะแฮมนะ อืม ส่วนนี้จะเป็น roast beef นะคะทุกคน จะเป็นการเอาเนื้อมาอบอีกที แต่ว่าอบแบบยังมีความเป็นแบบ medium medium rare หน่อยๆนะ อืม อืมโอ้ย
お食事中失礼します。先にパクチー焼き餃子です。続いて普通の焼き餃子です。当店の餃子、中はほんのりピンク色ですが美味しくいただけます。パクチー焼き餃子が上からソースついてるのでレモン絞ってお召し上がりください。普通の焼き餃子がお酢と胡椒を合わせた酢胡椒をお勧めしております。
はい。
อืมเกี๊ยวซ่าของเรามาแล้วเธอมันน่ากลัวมาก คนไทยเขาไม่ได้เอา เขาไม่ได้เอาผักชีมาราดหน้าอย่างนี้นะ
え、じゃあこれもパクチー。
ก็คืออย่างนั้นอันนี้เป็นยากิเกี๊ยวซ่าที่เราเคยทานตอนเมื่อตอนบ่ายนะทุกคนแบบเดียวกันเลย ทุกคนดูความแบบผักชีอยู่บนราดบนเกี๊ยวซ่าสิ อืม ถ้าผักชีไทยมันกลิ่นแรงกว่านี้ใช่ปะ
強い。
กินเข้าไปคำแรกรู้สึกได้เลยว่าผักชีกลิ่นน้อยกว่าไทยมากๆ แล้วมันกินง่ายมากๆนะคะ พอกินเข้ากับตัว พอกินเข้ากับตัวเกี๊ยวซ่า มันเหมือนเป็นกินกับผักอย่างหนึ่งอ่ะทุกคน แต่ว่าเป็นผักที่แบบว่ามีกลิ่นนิดๆหน่อยๆ มันไม่ได้แรงขนาดนั้นอ่ะ เอาจริงๆคือถ้าเกิดว่าใช้ผักชีแบบเนี้ย มันกินได้ง่ายเลย อร่อย อันนี้เป็นแกะย่าง ข้างบนจะเป็นเอ่อหัวหอมใหญ่ หอมหัวใหญ่ หอมหัวหอมใหญ่ เออ อะไรสักอย่างอ่ะ อืมอืม
美味しいよ。
อืม อร่อยอ่ะ
<laughs> 食べて
เหมือนกินเนื้อเลยอ่ะ
うん。
ยากิ ยากิเกี๊ยวซ่าก็จะมีความแบบว่า กรอบๆข้างบน แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบนุ่มๆนิ่มๆนะคะ
うん。
เกี๊ยวซ่าของเขามีความฉ่ำมากๆเลยค่ะ มากินหมูย่าง ที่เราบอกนะคะ ข้างในมันจะห่อด้วยผักแต่ไม่แน่ใจว่ามันคือผักอะไรนะคะ
あとふたつ失礼します。残りひとつですね。お待たせしました。
อืม อืม หมูอ่ะจะมีความฉ่ำอยู่แล้วในตัว แล้วก็จะมีความแบบหวานหวานของตัวผักข้างในอะค่ะ มันตัดกันดีมากๆ แล้วก็แบบมันมีความเค็มๆนัวๆหน่อยๆ อร่อย ผักชีเกี๊ยวซ่าดังมากเลยนะทุกคน คือมองไปทางโต๊ะไหนอะก็มีคนสั่งตลอดเลยอะ
これわかる。パクチーメンマ。
คืออะไรอะ
メンマは、あの、ラーメンにあるの、のんまい。
อ่าอืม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 
わかる？あれ、あれメンマって言うんだ。パクチーとあれ、のんま。
มีอีกเมนูหนึ่งนะที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นผักชีเมมม่าก็คือเมมม่ามันจะคือถ้าใครเคยกินเอ่อราเมงอ่ะมันจะมีมันจะมีเป็นหน่อไม้ดองใส่เข้าไปกับตัวราเมงเขาเรียกว่าเมมม่านะคะแล้วก็ใส่คลุกกับตัวผักชีแต่ผักชีที่เนี่ยกลิ่นไม่กลิ่นไม่แรงเหมือนที่ไทยเลยทุกคนกินง่ายแล้วแบบ
一番。
คือถ้าสำหรับใครที่กลัวว่าแบบว่ากลิ่นมันจะแรงฉุนมากไหมอ่ะไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่ามันกินง่ายแล้วมันไม่กินคือมันมีกลิ่นน้อยมากๆอ่ะเท่าที่สัมผัสได้นะคะ ทุกคนคะ เรามาเมืองโทจิกิอะเราจะขาดตัวพุดดิ้งได้ยังไง เราก็เลยสั่งพุดดิ้งมา แต่ดูความแบบหรูหราของเขา มันน่ากินขนาดนี้เลยเหรอ คือมันต้องขนาดนี้เลยไหมอะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นแบบสลัดโรลข้างในก็จะห่อด้วยอะโวคาโดนะคะ แล้วก็มีผักสลัด แล้วก็จะมีเป็นทูน่าห่อด้วยกัน แล้วก็เธอท็อปปิ้ง <laughs> แล้วก็คือแบบต้องมีผักชีด้วยอ่ะ เออชอบจังเลย จริงๆ คือ signature ของที่นี่น่าจะเป็นผักชีมากกว่าที่จะเป็นเกี๊ยวซ่านะ
ない。
มาเชมาเชล
ま、ま、上だけね。
これで
で、まずね、上を。
ทั้งหมดเหรอ
うん、それだけ。
มันไม่แตกอ่ะ
そう、それで食べて。
เอ๊ะ
もういいよ。
すごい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 。とりあえず、マシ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 。พอไหมอ่ะ
もういいよ。
ว้าว ช่ำช่ำอืม อร่อย อร่อย
あ、本当。
อืม อืม สำหรับการพาทุกคนมากินร้านเกี๊ยวซ่าร้านดังที่จังหวัดโทจิกิก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครมาจังหวัดโทจิกิก็สามารถแวะมาที่สองร้านที่นุชพาไปได้นะคะ เดี๋ยวนุชจะทิ้งรายละเอียดร้านต่างๆไว้ที่รายละเอียดด้านล่าง แล้วก็คลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เช็คบิลออกมา สำหรับมื้อนี้เราเสียค่าเสียหายไปทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เยน กินเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยทุกคน สี่ Nuchimaru.